สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะก็จะมาปั้นทุน350แล้วกัน จัดไปครับผมลองมาปั้นทุนน้อยดูหน่อยครับผมนะก็ไม่ค่อยได้จัดกันหน่อยครับผมกับทุนหลักร้อยส่วนมากก็จะมี 3,000 2,000 1,000 บ้างครับผมลองมาปั้นทุนน้อยดูหน่อยนะครับเนาะเอาใจ FC ครับผมหน้ามืดไปหนึ่งดอกโอ้โห โอ้ยยังวะ ไปใหม่ดิ เหลือ50โอ้โหเกิน เต็มที่อ่ะผู้ชมนะ เต็มที่นะถ้ามืดสองรอบผมไม่เล่นแล้ววันนี้เกมคลีโอพัตราผู้ชมไม่เล่นวันหลังดีกว่าครับผม ใจเย็นเพื่อนไปก่อนดีใจเย็นๆ เอาหน่อยดิโอ้โหเอาคูณ4ครับผมคืนคูณขึ้นครั้งละ4คุณผู้ชมนะ มันไม่ได้คูณ4เลยนะคูณขึ้นครั้งละ4ดูหน่อยดิ350เราจะเป็นยังไงเรียบร้อยมาดีวายสุดแถวไปดีเอามาสวยครับผม มาสวยครับมาสวยครับผมเอาดิ ตัวแพงด้วย บ้างไปหนึ่งดอกก่อนครับผม93มา ไล่300เราก่อนผู้ชม โอ้ยแตกหนึ่ง เอาดิ สวย ถ้ามาแต่ตัวแพงๆแบบนี้ก็พอชื่นใจหน่อยผมพอได้ยิ้มได้ผู้ชมนะโอ้โห3ตัวสวยงาม มาอีกดิ2สวย มาอีกดิเอ้ยเอาดิ เอาเรียงกัน3 2 1นะผู้ชมนะอันนี้ก็2ตัวครับผมเรียบร้อยไปดิ5 5 5 555ครับผมสวยอ้าวยืน700ผู้ชม ไต่เต้าไปเรื่อยๆครับผม เอ๊ะมันเป็นยังไงของมันวะเนี่ย มาช็อตใหญ่รอบเดียวเงียบอีกแล้ว scatter มาดิสวย45ไป มาสวยถ้า scatter ติดมาแบบนี้โอ้โห มันยังพอได้ลุ้น scatter ตัวต่อไปนะผู้ชมนะแต่ถ้ามันมาแบบนี้แต่ถ้า scatter แม่งมาตัวเดียวยังไงก็เรียบร้อยจบข่าวช่อง7ครับผมมาอีก125สวย อ้าวอย่างน้อยเราสามารถที่จะซื้อ bet 750ได้นะผู้ชมนะ750น่าจะ bet เท่าไหร่ว่า bet 10หรือเปล่า น่าจะ bet 10นะอ่ะจัดไปครับผม750มา อย่าไปหยองครับผมนะครับเราอุตส่าห์มาจนถึงขั้นนี้แล้วลองปั้นทุนน้อยนะผู้ชมนะ ลองปั้นทุนน้อยดูครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ปั้นนะครับโอ้โหแม่งเกือบหน้าดำ เกือบหน้าดำเกือบหน้าดำสวยงาม รอบเดียวขอเหอะ มาเถอะเพื่อน เอาให้ห่างๆไปก่อนพื้นที่เป็นแสนไร่เป็นลงไอตารางวาเดียวผู้ชมนะ <laughs> ยาวไปครับผม เอาอีกแล้ว scatter มาดิ สวยครับผม ตัวแพงเข้าบ่อยผมชมแม่ตัวไม่แพงไม่ค่อยเข้าแล้วเข้าแม่งเข้าแต่ตัวแพงๆนะ ดูดิสวยคูณ17ไป มาดิ คูณ21มาดิสวย ก็มาดิครับสวยครับผม โชะยาวๆครับผมคูณ33ถึงคูณ100ไหม เอามาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ45ครับผมมาดิ โอ้ยเอา66คูณ45มา2,900เรียบร้อย สบายใจไปครับผมมา300ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 3,000 แล้วผู้ชมก็โอเคแล้วครับผม สบายใจครับผมเอา มีโอกาสอีก5รอบเจ้าจะมาหรือไม่เจ้าไม่คลีโอพัสลาตาลาลา เจ้าเงียบพิษยังวะ เอาดอกนี้ไปก่อนครับผม18คูณ49ก็โดนอีก800เอาดิ3,900สองรอบสองรอบ โอ้แม่งน่าได้นะดอกนี้ท่านผู้ชม สวยครับผม ยาวไปก่อนยาวไปก่อนยาวไปก่อนสวย มาดิคูณ61ครับผมสวยงามมาต่ออีกที ขออีกรอบขออีกรอบ ไม่ให้ครับผม ตูมไปอีก1,500โอ้โห5,400ท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมมา5,400นะครับเนาะปั้นทุน300นะท่านผู้ชมนะปั้นทุน300แม่งก็เอาการอยู่นะ300มาถึง5,400ก็ถือว่าโอ้โหสุดแล้วท่านผู้ชมนะสุดแล้วนะสำหรับทุนหลักร้อยท่านผู้ชมนะแต่มันไปได้ต่อนะแต่ว่าเราพอใจแค่นี้ท่านผู้ชม เราพอใจแค่นี้ไม่ฝืนนะท่านผู้ชมนะได้แค่ไหนก็ต้องพอใจแค่นั้นท่านผู้ชมฝืนไปก็มีแต่โดนท่านผู้ชมนะได้แล้วก็ควรหนีควรเลิกครับผมนะครับเนาะอ่ะโอเคผมก็สำหรับ AMB Pro 88 นะครับเนาะก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ